มาค่ะทุกคนค่ะ จูนตำเรียบร้อยค่ะ วันนี้ตำขนมจีนใส่ตีนไก่นะคะ นี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ จูนมากอกแล้วจ้า ตอนนี้บ่าย 3 โมงครึ่งค่ะ บ่าย 3 โมงครึ่งนี่แหละจ้ะตำขนมจีนใส่ตีนไก่ ตีนพะโล้พะเลค่ะพี่น้อง ตีนใหญ่อีหลีอยู่มีค่ะ อาจจะได้ยินเสียงรถเขาเฮ็ดถนนเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ มากินนำกันค่ะ The time now 3 p.m. 30 minutes. I'm going to have spicy rice vermicelli noodle with boiled chicken feet. Come join me, come come. มาจ้าพี่น้อง จูนสิลุยเลยจ้าแซ่บ ขนมจีนหลายหลาย ความอยากกิน เผ็ดหมักพริกมันเผ็ดแซ่บพริกบ้านเฮา กระเทียม มาค่ะ กินไว้มือ ตอนแรกว่าสิเฮ็ด10ตีน เยอะเกิน กินผู้เดียวห้าตีนก็พอค่ะ มันตีนใหญ่ จูนบ่มักเปื่อยคักๆนะคะจูนมักพอให้มันกรุบกรับกรุบกรับเอาไปแกะเล็บมือนางเนาะค่ะเนาะสะใจใช่เลย <laughs> เมื่อกี้ลิงน้อยมาจินะลงมาหาจูนบอกปุ๊บก็มาปั๊บบอกให้จูนฟ้าวกินไวๆ แซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะ เรียกร้องความสนใจ เวลาเราสิกินเนี่ยอยากมาเฟียค่ะพี่น้องค่ะ มันมีคนเล่นนำ ปกติย่าสิเล่นนำ แต่ย่าบอกว่าหลังจากกินข้าวเที่ยงขอให้ฉันอ่านหนังสือฉันแหน่ ย่าก็เลยต้องเล่นผู้เดียว พี่ชายเบิ่งโทรทัศน์อยู่ค่ะ เบิ่งอันโอลิมปิก นั่นแหละทิชชู่ไปไหน เสียง โอ้ย ขอโทษนะคะ เสียงรถเฮ็ดถนนค่ะพี่น้อง รั่วกระสุนค่ะ พอแฟนเห็นตีนไก่หนีหน้าเลย <laughs> พ่อปู หลังบ้านก็ซ่อมแซม หน้าบ้านก็เฮ็ดถนน ลมพัดมา มื้อนี้ท้องฟ้าโปร่งๆค่ะ สีฟ้าครามสวย แก่หน่อยค่ะ แต่บ่เป็นหยัง จังมีความหวานอยู่ ผักบุ้งเหลือแต่กาน อากาศมันร้อนค่ะพี่น้อง พวกจูนก็เลยบ่ได้พาเด็กน้อยไปสระว่ายน้ำไวค่ะ เพราะมันร้อนคัก ต้องถ่า 5 โมงแลงค่ะ ให้แดดมันฮ่มจักหน่อย จูนก็เลยโชคดีได้เฮ็ดนั่งกินอยู่เรือนค่ะ บ่ต้องขนไปกินอยู่สระว่ายน้ำ เตรียมแต่สแน็คไป อร่อย มันตีนใหญ่ เนื้อมันหลายๆค่ะ เขาเอิ้นว่าเนื้อคือเอ็น แขกบ่ได้รับเชิญ เริ่มสิบินมาแล้ว จูนได้กินส่ำนี้จูนอยู่ท้องพี่น้อง เผ็ดๆแซ่บๆ ยามมื้อแลงก็กินอาหารพ่อแม่ แต่คืนนี้บ่กินค่ะ คืนนี้บ่ให้เพิ่นเฮ็ด เพราะพวกจูนสิไปกินข้าวข้างนอกกัน จักหน่อยอยากไปกินข้าวข้างนอก บางเที่ยงแฟนจูนน่ะหยุดงานเนาะค่ะ หมายถึงว่าเซาเฮ็ดงานแป๊บหนึ่ง พาจูนไปซื้อยา แล้วก็ไปซื้อพวกไก่จั่งซี้แหมจ้ะ คนหลายหลายค่ะ ก่อนบ่าย 2 น่ะคนสิหลาย เพราะเขาสิปิดเนาะค่ะ ปิดสำหรับอาหารเที่ยงแล้วก็พักผ่อนจั่งซี้แหมค่ะ เปิดอีกที 5 โมงแลง 4 โมงครึ่ง 5 โมงแลง คนละแวก อันเขาเรียกวิลเลจข้างๆ เป็นแม่น้ำมันเตค่ะ เขามาช้อปปิ้ง คือหมู่บ้านข้างๆ ใช่ไหมจ๊ะ ขับรถมาช้อปปิ้ง เห็นบ้านเฮาเห็ดออกหลายๆ เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจูนกลับเมือปามโปนางวดนี้ก่อนค่ะ จูนสิแกงที่จูนไปเก็บมา พวกเห็ดนาแล เห็ดไข่ค่ะ ขอโทษค่ะพี่น้อง จูนขึ้นเขาไปเก็บมากับแฟนจูน เผ็ด บาทาใหญ่มาก บ้านเฮาเอิ้นว่าบักเอบ <laughs> ใหญ่บักเอบ อันนี้เพิงนี่ ว่าเป็นแมงวัน ไปไกลๆฉันหน่อย ได้อรรถรสคัก กินไปเอามือปัดแมงไปนำ อ้าว เปรียวบักนะ โอ้ คันได้ฮู้ฮาฮู้ฮานี่แสดงว่าแม็กซิมัมของมันแล้วค่ะ ความเผ็ดแล้ว มาอีกแล้ว ลิงน้อยมาอีกแล้วค่ะ มาซ่อมมึง ว่ายามใดสิแล้ว What? Go that side. หาตะขอฉลาดฉลาดค่ะ นางสิมาฝั่งนี้นางสิข้ามไปสิจนว่าไปฝั่งพุ่น หาแต่แนวอยากมาอันนี้เฮา มากวนแม่จ้ะ <laughs> มากวนให้จูนเป่ากินไวๆ บอกว่าให้ทาก่อนทาก่อน ย่างไปแล้ว เดี๋ยวก็มาอีก <laughs> ลูกสาวละบ้านเฮาเอิ้นว่าลูกสาวหล่าบ่บ้ากะเคี้ยวเนาะค่ะเนาะ บ่บ้ากะจิดๆๆเคี้ยวเนาะค่ะเนาะ เบิ่งทรงนี่สิบ้าค่ะ <laughs> มักเฮ็ดท่าบ้าๆบอๆ พากันหัวเราะตะลิ่งหน่อยล่ะค่ะ ก็เป็นสีสันของเรือนอยู่ 6 ขวบ แต่ความคิดนึกวันผู้ใหญ่ค่ะ อ่านหนังสือก็เก่ง อ่านได้ตั้ง5 ขวบแล้วหนังสือ โอ้ยแซ่บ แล้วก็แมงก็หลายรำคาญแมง มันปิดกล้องคือสิบอกนางมานั่งนี่ แล้วจูนสิกินไปเรื่อยๆค่ะ เผิงเหลืองๆ มันดีครับพี่น้องค่ะ คือไทยจุนบ่มักกิน อิหยังเกาะ เล็บมือนางเลยค่ะ พี่สาวจุนมักกิน เอื้อยหวีลาวมักกิน คันเมียกาฬสินธุ์ยามใด เข้าตลาด ต้องไปซื้อเล็บมือนางค่ะ ไปยำ กับยำหมูย่าง ได้ยินเสียงย่าแล้ว สงสัยนางสิไปเอิ้นย่าออกมา <laughs> หาหมู่เล่นจนได้อะ เด็กน้อยเมืองนอกบ่นอนเว็นเลยค่ะ เดี๋ยวจูนสิเล็มค่ะพี่น้องค่ะ เวลามันไปไกลแล้วค่ะ แซ่บแซ่บ <laughs> ติดแข้ว <laughs> โอเคเนาะค่ะ คลิปนี้จูนขอลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจั่งพ้อคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ บ๊ายบายจ้า